ชมครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาดูวิธีการขอความช่วยเหลือและก็ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์นะครับว่าทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับเวลาที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่นักลงทุนจะต้องทำก็คือเราจะเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเติมครับทุกคนเห็นไหมอยู่บริเวณมุมด้านล่างตรงนี้เลยนะกด1ครั้งหลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับเราจะเจอช่องทางที่เขียนว่าศูนย์ช่วยเหลือและก็ Live Chat ครับ Live Chat ในที่นี้ก็คือการติดต่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์โดยตรงเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ยจะมีข้อจำกัดนิดนึงตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะทำงานเป็นเวลาครับอย่างเช่นหลังจาก8โมงแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาทำงานจนถึงกี่โมงครับอ้าวแสดงว่าหลังจากนั้นเช่นถ้าเกิดว่าพี่เทรดดึกๆแล้วมีปัญหานี่ติดต่อไม่ได้ใช่ไหมติดต่อได้แต่ว่าผมเคยลองแล้วนะมันจะเป็น AI ครับในการตอบกลับกับนักลงทุน เอาอย่างนี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องสิคะคือถ้าเป็น AI เวลาคุยกับนักลงทุนแล้วเนี่ยนะครับเขาจะส่งเรื่องไปยังสำนักงานใหญ่ครับเพราะว่าบ้านเราอาจจะเป็นตอนกลางคืนทางฝั่งของโซนยุโรปเนี่ยก็จะเป็นตอนเช้าพอดีนะครับเป็นตอนเช้าๆบ่ายๆแล้วก็เย็นๆครับซึ่งที่นั่นก็จะยังมีเจ้าหน้าที่ support อยู่นะเรามาลองกดดูกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเรากด Live Chat แล้วจะขึ้นอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีให้เรานั้นได้เลือกนะครับว่าเราจะติดต่อผ่าน Live Chat WhatsApp Line หรือว่า Telegram ซึ่งผมแนะนำเป็น Live Chat นะถ้าเป็นตัว Line เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัว XM เขายังใช้เป็น robot ในการตอบอยู่หรือเปล่านะครับเราก็มาดูตรง Live Chat นะครับ เลือกเป็นภาษาไทยก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครถนัดเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้จะได้แบบคนแบบจริงๆเลยครับปกติบางครั้งผมก็อาจจะติดต่อ contact เป็นภาษาอังกฤษนะถ้าเกิดว่ามันเป็นเวลาตอนกลางคืนอย่างบ้านเราครับแต่สมมติครั้งนี้ขอเป็นการยกตัวอย่างแบบภาษาไทยก่อนนะครับ โอเค กดแชทเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตอุ้ยเสียงดังเสียงดัง <laughs> นะครับเวลานักลงทุนมาดูคลิปผมในช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะเหมือนกับผมกำลังกระซิบนะหรือว่าพูดเบาๆนะต้องบอกว่ามันมีเหตุผลครับพอดีอย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับผมกำลังมีเจ้าตัวน้อยอยู่นะครับแล้วเจ้าตัวน้อยก็กำลังนอนอยู่เหมือนกันเธอเขาตื่นมาเนี่ยก็คงจะยุ่งเลยนะฮะทีนี้มาดูครับเนี่ยครับโอเคเราลองพิมพ์กันดูครับสวัสดีครับ ว่าตอนนี้เป็น robot หรือว่าเป็นคนจริงๆนะผมอยากรู้เหมือนกันมาดูนะฮะ ถ้าตอบช้าๆเนี่ยจะเป็นคนจริงๆนะฮะตอนนี้เหมือนกับผมกำลังจะคุยกับ คนที่ชื่อว่าบิวนะฮะ อ๋อ น่าจะยังเป็นคนจริงๆอยู่นักลงทุนครับนี่ตอนนี้ผม contact ก็เวลาประมาณตอนเที่ยงคืนแล้วนะครับ อ๋อ ขออภัยครับผมแค่ทดสอบ การ live chat กับเจ้าหน้าที่ครับโอเคพิมพ์บอกเข้าไป แค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวเราปิดตัวนี้ ปิดเสียงแจ้งเตือนหน่อย เดี๋ยวรอใช่ผมว่านี่เป็นคน เพราะว่าปกติแล้วจะเป็น AI นะเขาจะแบบว่าตอบถามคือถามปุ๊บตอบปั๊บเลยครับประมาณนี้ครับ โอเคอ่ะค่ะลูกค้าเรียบร้อยนะครับ กดปิดได้เลยนะครับ ปิดให้ 5 ดาวเขาหน่อยนะ ถือว่าเป็นคนจริงๆ ขอบคุณมาก นี่แหละครับ คือวิธีการติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน XM แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในคอมพิวเตอร์ล่ะครับนักลงทุนก็จะเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายแบบว่าสีน้ำเงินที่อยู่บริเวณด้านข้างก็สามารถกดได้นะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ครับผม สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ